หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพ.พัฒนาประจำวันจันทร์ที่ 2 กันยายน 2567 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 MHz และ AM 1512 กิโลเฮิรตซ์ครับ ในวันนี้ครับมาติดตามกิจกรรมการขับเคลื่อนในศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดเจ้าที่หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของหน่วยครับดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยครับร่วมทำการตีเทือกในพื้นที่แปลงนาเพื่อให้พื้นดินเรียบเสมอกันมีการกระจายน้ำได้ดีและเตรียมการปลูกข้าวนาหวานบนพื้นที่1ไร่พอเพียงครับณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษาเทิดไท้องค์ราชันหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ มาต่อที่กิจกรรมของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดเจ้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยครับในการดำเนินการผลิตถ่านอัดแท่งเศษถ่านเพื่อจัดจำหน่ายให้แก่กำลังพลในหน่วยและสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรที่เข้ามาศึกษาดูงานกันต่อไปครับณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด ปิดท้ายที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดเจ้าที่ศูนย์การเรียนรู้ฐานของการผลิตพันธุ์ปลาดำเนินการเคาะปากปลานิลจิตดาได้ไข่ปลาประมาณ 21,500 ฟองเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการเพาะฟักไปจนถึงการอนุบาลลูกปลาในกระชังครับเพื่อรอแจกจ่ายให้กับหน่วยงานใกล้เคียงและประชาชนที่มีการร้องขอต่อไปครับณศูนย์การเรียนรู้ฐานผลิตภัณฑ์ปลาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และทั้งหมดนี้คือกิจกรรมที่มีการขับเคลื่อนในศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
พัฒนา รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแบบแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา